วันนี้จะพาทุกคนมาแก้ปัญหาตู้เย็นที่เปิดแล้วก็ปิดไม่สนิทนะมันจะมีช่องไอ้ลูกยางเนี่ยมันเสื่อมนะครับ มันจะไม่ค่อยแนบกับตัวขอบฝั่งนี้นะครับ มันก็จะทำให้เปลืองไฟนะครับ เพราะว่ามันจะมีช่องแบบนี้ความเย็นมันก็จะออกมาอย่างนี้นะ แล้วมันก็จะทำให้น้ำแข็งในตู้เย็นเนี่ยมันละลายนะครับ แล้วมันก็จะกินไฟเยอะนะ เครื่องมันจะทำงานอยู่ตลอดทั้งวันทั้งคืนนะครับ เนี่ยตัวขอบยางตัวนี้นะครับ ขอบยางตัวนี้ตอนนี้มันเริ่มเสื่อม มันจะไม่ค่อยสนิทกับขอบอีกด้านหนึ่งนะครับ ผมก็เลยสั่งมาใหม่นะครับนี่นะครับ ผมก็สั่งอันใหม่มานะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นของมันโดยเฉพาะนะครับ ตู้เย็นตัวนี้เป็นยี่ห้อ Sharp รุ่น เอส เจ เอ็ม หนึ่งเก้า เอส นะครับ เวลาเราซื้อนะเราก็ต้องเช็ครุ่นตู้เย็นของเราให้ตรงกับตัวขอบนี้นะครับ เวลาใส่ได้เข้ากันพอดีนะครับ หรือถ้าใครไม่มั่นใจนะ เราก็ใช้ตลับเมตรวัดนะ วัดจากขอบตรงด้านนี้เข้ามาด้านนี้ยาวเท่าไหร่อย่างตัวนี้คือ ห้าสิบเอ็ด เซน แล้วก็วัดจากข้างล่างขึ้นมาข้างบนอีก อันนี้ก็หนึ่งร้อยสิบสองเซนนะครับ แล้วก็วัดให้เสร็จแล้วเราก็ไปเช็คกับเส้นที่เราซื้อใหม่มานะครับ ว่ามันกว้างยาวเท่าไหร่ให้มันพอดีกับตัวที่บ้านเรานะครับ